สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกพา ต้นเงินแล้วก็ แม่เฟื่องนะคะ มาทำวัคซีนนะคะ วัคซีนเข็มสามของพวกเขานะคะ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาค่าวัคซีนไว้ให้น้องตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ อ่านี่แม่เฟื่องนะคะ อันนี้เข็มสามของพวกเขาแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านให้ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับค่ารักษาของโกโก้นะคะ วัคซีนของต้นเงินแล้วก็แม่เฟื่องนะคะ นี่พอกลับมาถึงบ้านก็เป็นงงๆนะคะ <laughs> เป็นงงๆอยู่นะคะ ต้นต้นเงินนี่แม่เฟื่องก็ยังเป็นงงๆอยู่ออกจากกระเป๋านะคะ ไปทำวัคซีนมานะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวของแม่เฟื่องเยอะมากนะคะ ทั้งให้ทำวัคซีน ทั้งครอบครัวของแม่เฟื่องเลยนะคะแม่เฟื่องจะมีลูกอีกสี่ตัวนะคะ อยู่ในกรงเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาใหม่ท่านยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้นเงินก็เป็นลูกของเขาเช่นกันแต่คนละชุด แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะแม่เฟื่องเขาทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็ได้ทำหมันให้แม่เฟื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกของเขานะคะ ลูกของเขาก็ หนูก็เป็นคนดูแลนะคะ เพราะว่าแม่เฟื่องเขาเป็นแมวจรหลังบ้านนะคะ หนูก็ได้เอาลูกเขามาเข้ากรงดูแล ซึ่งได้รับอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องมาให้น้องได้ได้กินอิ่มกันนะคะ แมวหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกจะมาอยู่หน้าบ้านกันหมดแล้วนะคะ มากินที่หน้าบ้านนะคะ ทั้งหมดนี้ได้ทำวัคซีนหมดแล้วนะคะ ครบสามเข็มยกเว้นชบาหรืออีกเข็มหนึ่งนะคะ ชบาจะเหลืออีกเข็มสามนะคะ เอ่อก็จะทำประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะครบสามเข็มก็เด็กๆก็ทำวัคซีนเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำหมันนะคะทำหมันเพราะว่า อืม ก็มีตัวเมียนะคะ ตัวเมียสองตัวผู้สองนะคะ ก็คิดว่าน้องก็ถ้ามี ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เมตตาน้องๆก็คงจะได้ทำนะคะ สีดำนี่อัญชันเป็นตัวเป็นตัวเมียนะคะ แล้ว สีขาวเทานี่ใบบัวเป็นตัวเมียเช่นกันนะคะ ซึ่งติดสัดไป เมื่อกี้นี้ร้องแต่ตอนนี้ไม่ไม่ร้องแล้วนะคะ หยุดร้องแล้ว หยุดร้องแล้วแต่ว่า แต่ว่าน้องก็ อีกรอบนึงหรือไม่ก็อาจจะได้ทำหมัน ขอโทษเสียงไลน์ด้วยนะคะ ไลน์จากคุณครูที่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยค่ะ นี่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 ดูเขาเล่นกันนะคะ อันนี้แหละค่ะคือ ลูกของแม่เฟื่องนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกรงหน้าบ้าน ซึ่ง กรงนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อให้เช่นกันนะคะ กรงที่มาประกอบเองนะคะเขามีสี่ตัวนะคะเขามีสี่ตัว เจ้าอัญชันนี่ก็ดำเมี่ยมเลยนะคะดำ <laughs> เขาเป็นตัวเมียนะคะ อัญชัน นี่ใบบัวก็เป็นตัวเมียแต่ข้างบนนี้เป็น ไม่ใช่นะคะ เป็นแมวหน้าบ้านที่อยู่ตั้งแต่วันแรกที่นุกมาอยู่บ้านหลังนี้เช่าบ้านหลังนี้อยู่นะคะ ดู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  ดูชบากับ กับชวนชมนะคะ ดู สีเดียวกันแต่ว่าคนละคนละรุ่นคนละหุ่นคนละเบอร์เลยนะคะ ชวนชมจะเป็นตัวผู้ชบาก็ตัวผู้นะคะ แต่ชวนชมจะตัวใหญ่มากนะคะ ดูสิคะ ตัวใหญ่ต่างกันมาก แต่แต่ชบาตอนนี้ก็ ก็ดีดีขึ้นมากนะคะ ดีขึ้นมากนะคะ นุกคิดว่าเขาจะไม่รอดด้วยซ้ำไปนะคะ วันที่นุกเห็นเขาอยู่หลังบ้านนะคะ ตัวเล็กเดินแบบเดินแบบ เดินเบาๆ เดินช้าๆมานะคะ มีแต่กระดูกนะคะ เนี่ยไม่คิดว่าเขาจะรอดมาเป็นชบาได้ซ้ำไปนะคะ นี่นี่นี่หยอกกันนะคะ นี่ดูดู ดูดูอัญชันนะคะ <laughs> ตัวดำเมี่ยมเลยนะคะดำอัญชัน ดูไม่รู้ว่าตรงไหนตาหูจมูกปากนะคะ สีดำไปหมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะเขาก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ กลางวันนุกไปทำงานเขาก็อยู่แบบนี้อยู่หน้าบ้านอยู่ในกรงนะคะ ซึ่ง กรงกรงก็ก็กว้างพอสมควรนะคะ ก็พอที่พวกเขาจะได้วิ่งเล่นออกกำลังกายกันนะคะ ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ถึงเวลานอนพวกเขาก็นอนกลางวันกันนะคะ หยอกกันนะคะ เอามือถือ นี่ ดูความดำนะคะ ดูความดำของน้องนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ อัญชันเขาเป็นแมวดำนะคะ แมวดำ น่ารักจริงๆแล้วน้องก็น่ารักทุกตัวนั่นแหละค่ะ เลี้ยงเขาแล้วก็รู้สึกผูกพันนะคะ